สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แม่มณี
แม่มณีชวนชิม
อร่อย
อร่อยติดดาว
กับตอนพิเศษรวมร้านเด็ดตะลุยเชียงใหม่
เชียงใหม่ แล้ววันนี้พี่ขิงจะพาผมไปไหนครับ
วันนี้พี่หญิงคัดมา 5 ร้านเด็ดในจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ
โอ้5 ล้านเลยเหรอพี่
ใช่ค่ะ จะพาน้องบอลไปชิมอาหารแบบจุกๆ อิ่มแปลแต่เจ้าเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะบอลร้านแรกของเราข้าวซอยนิมมานค่ะ
พี่ขิงนี่อะไรเยอะแยะขนาดนี้อะพี่
เมนูแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นออเดิร์ฟเมืองนะคะ เมนูต่อไปก็จะมีไก่สเต๊ะนะคะ
เอาเดนะ
ปูอ่อง
โอ้โหอันนี้ก็น่าทานหอมมากพี่
ใช่ และที่ขาดไม่ได้เลยน้องบอล
อันไหนครับผม
เมนู signature ของร้านแล้วก็ได้รับรางวัลมิชลินนะคะ ก็คือจะเป็นข้าวซอยเนื้อตุ๋นนะคะ
โอ
ของที่ร้าน้นี้จะดังมาก
ได้มิชลินเลยเหรอพี่
ใช่แล้วนะคะ
สุดยอด
ข้าวซอยน่องไก่ตุ๋นนะคะ และที่พิเศษนะคะสำหรับน้องบอลเลยนะคะข้าวซอยซุปเปอร์โบว์ค่ะ
ว่าจะถามพี่เหมือนกันว่ามันไม่เหมือนเพื่อนเลยอ่ะพี่ข้าวซอยที่มีกุ้งมีปลาหมึกเนี่ยก็นึกว่าเป็นข้าวซอยทะเลอ่ะไม่ไหวแล้วพี่มาขนาดเนี้ยต้องกินแล้วแหละ
เรามาลุยกันเลยไหมคะ
พี่ขิงเขามาเก็บตังค์พี่แล้วพี่
ยินดีค่ะ
โอ้ร้านนี้มีแม่มณีด้วยอ่ะ
ใช่
โคตรสะดวกเลยอ่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
โอ้พี่ขิงครับร้านต่อไปที่พี่บอกว่าอยู่แถวคูเมืองอยู่ตรงไหนอะพี่
อ้าวแล้วไงคะบอลถึงแล้วร้านมาค่ะ
โอ้ยใช่จริงด้วย
ไปกันเลยค่ะ ค่ะบอล
ขอบคุณมากเลยนะพี่ที่พาผมมานอกโลกเนี่ย
ใช่ก็นี่ไงคะดาวอังคารชื่อร้านเลยก็คือร้านมานี่เองค่ะของเชียงใหม่
โอ้โห
ร้านนี้เขาเด่นเรื่องการ decorate ร้านที่เป็นอวกาศนะคะนักท่องเที่ยวเนี่ยชอบมาที่ร้านนี้กันมากเพราะจะมาถ่ายรูปมีจุดเช็คอินเยอะมากๆเลยค่ะบอล โอ้น้องบอลสั่งอะไรเข้ามาเยอะแยะเลยคะเนี่ยเดี๋ยวเราถามน้องนี่ค่ะว่ามีเมนูอะไรบ้างเนาะ
ตัวนี้จะเป็น Nebula นะคะ Mint on Earth ค่ะ Sunshine ค่ะ Orange Planet Global Warming Black Hole แล้วก็ Mars Dirty ค่ะ
ถ้าดูจากหน้าตาตอนนี้นะพี่ผมขอเลือกอันนี้ก่อนเลยไหมเนบูล่าดูแล้วน่าจะสดชื่น
คอกาแฟอย่างพี่นะคะต้องเป็น Black Hole เท่านั้นค่ะ
สายเข้มนะเนี่ย
ได้ยังอิ่มไหมยังคะตอนนี้
ตอนนี้เติมเต็มความสดชื่นได้พร้อมแล้วครับ
ดีเลยพี่ยังมีร้านต่อไปที่จะพาบอลไปแนะนำและชิมต่อนะแต่ว่านี่จะกลับขั้วเลยตอนนี้เราอยู่อวกาศใช่ไหมคะ
ครับ
ต่อไปเราจะไปร้านที่อาคารของตัวร้านย้อนยุคไปอยู่ที่130 ปีเลย
ผมพร้อมมากตอนนี้เติมพลังเรียบร้อยเติมความสดชื่นเรียบร้อย
โอเค เดี๋ยวเราไปกันนะคะร้านกิติพาณิชย์ค่ะ
โอ้พี่ขิง
ค่ะ
ร้านสวยมากเลยพี่
อาหารก็เลิศด้วยนะคะบอลเดี๋ยวเราเข้าไปชิมกันดีกว่าค่ะ
ไปเลยครับ
ค่ะ
โอ้โหพี่ขิงอาหารตะการตามากเลยครับพี่
บอกแล้วค่ะแม่มณีชวนชิมพามาไม่ผิดหวังแน่นอนและวันนี้นะคะพิเศษยิ่งกว่านะคะเราอยู่กับเชฟด้วยนะคะเชฟบาสสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคั
บโอ้โ
อยากให้เชฟบาส
รับ
ห
ช่วยแนะนำเมนูพิเศษของร้านนิดนึงค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ตัวแรกนะครับจะเป็นฮังเลนะครับที่เราได้รางวัลมิชลินไกด์3 ปีซ้อนนะครับ
ครับ อื
ตัวความพิเศษของเราก็คือน้ำพริกแกงกับเครื่องเทศที่เราใส่เนี่ยเราจะทำ
ม
homemade ส่วนตัวหมูเนี่ยเราตุ๋น ให้เนื้อนุ่มจนละลายในปากได้เลยประมาณ 4-5 ชั่วโมง
โอ้โห
เมนูต่อไปเลยค่ะเชฟ
ครับเป็นยำผักชีครับตัวนี้พิเศษของเขาก็คือความเหม็นเขียวของผักชีเนี่ยจะไม่ค่อยมีเพราะว่าเราใช้น้ำมันกระเทียมขมิ้นทานคู่กับไก่ย่างครับ
อ๋อ อ๋อ แล้วเมนูต่อไปครับเชฟตัวนี้ครับ
เชิญเลยค่ะเชฟ
ต่อไปนี้เราเรียกว่าเนื้อลุงนะครับ
เชฟครับตัวนี้เนี่ยคือมันเป็นอาหารของเป็นร้านนาอะไรไหมฮะ
ชาวไทยใหญ่
ไทยใหญ่ใช่ไหมฮะ
ใหญ่
เรามาดัดแปลง
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมเลยนะฮะ
ให้น้องบอลลองชิม
ก็ทานคู่กับน้ำจิ้มงาคั่วครับ
อ๋อ โอเค ทุกเมนูที่พี่สั่งมาเนี่ยผมลองหมดแล้ว ผมว่ารสชาติอาหารแต่ละเมนูเนี่ยมันถูกการทำด้วยความใส่ใจ
ใช่
จากฟังที่เชฟเนี่ยทั้งเรื่องการคัดสรรวัตถุดิบเนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นเนี่ยตัวแกงฮังเลเนี่ยผมทานไปแล้วเมื่อกี้โอ้โหละลายในปากเลยพี่ส่วนเมนูนี้ก็แปลกผมไม่เคยเห็น
ค่ะ
เวลาทานกับน้ำจิ้มเข้ากันมากแล้วยังไม่พอมีน้ำซุปให้ซด
สดให้คล่องคอ
คล่องคออีก
นะคะสมแล้วค่ะที่ได้รับรางวัลมิชลินไกด์
สุดยอด
ไหวใช่ไหมบอล
แน่นนะพี่แต่ก็ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เอ้าพี่ขิงนี่ไงร้านอาหารที่พี่ตามหา
อ้าวนี่มาร้านอาคิล่านี่เอง ไปค่ะคุณผู้ชมไปชิมกันต่อค่ะ ร้านอาคิล่าค่ะน้องบอลเป็นสาขาที่2นะคะที่อยู่ในเชียงใหม่แล้วก็เป็นอาหารสไตล์อิตาเลียนผสมญี่ปุ่น
ครับ โอ้โห
ซึ่งไม่มีที่ไหนในเชียงใหม่ที่มีอยู่แล้วเนาะ
พูดขนาดนี้นะพี่ มีอะไรแนะนำบ้างเนี่ย
อยากจะชิมเมนูอะไรบ้าง
อุ้ย
สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมช่วยแนะนำไหมครับ
สวัสดีครับผมมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
น้องบอลเนี่ยเจ้าของร้านคุณเบสเชฟเบสสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้โห
เมนูน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะน้องบอล
ใช่ครับพี่ขิงมีอะไรบ้างครับเชฟเนี่ย
มาที่จานแรกเลยนะครับ เป็นเมนูทาปาสที่เป็น signature จากร้านแรกนะครับ ชื่อว่า Oyster and Beef จะเอาเนื้อวากิวญี่ปุ่นนะครับ มาสะดุ้งไฟเบาๆทานกับหอยนางรมไทยนี่นะครับ เมนูต่อไปก็เป็นเมนูทาปาสเหมือนกัน
ค่ะ
คือจากร้านแรกเนี่ย เราจะมีเมนูขึ้นชื่อคือพวกเมนูทรัฟเฟิลโดยนำเนื้อวากิวหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ไปผัดกับครีม ซอสเห็ดทรัฟเฟิลแล้วก็มาโปะบนขนมปังบริออชย่างเนยหอมๆ ต่อไปนี่เป็นเมนูตัวเอกของที่นี่เลยนะครับ เป็น homemade พาสต้าที่เราทำสดๆ ใหม่กันทุกวัน ก็ทานกับซอสพริกกระเทียมปูมิโซะซ่า
โอ
อุ้ย
อย่างนี้ค้รับผมแล้วก็คลุกเคล้ากับเนื้อปู
น่าทานมากพี่ขิง เอาแล้วผมไม่รอแล้วฮะ
มือสั่นกันแล้วค่ะ
ลองดูเลยไหมครับ
ไม่รอแล้วครับ ขอจานเลยฮะ โอ้พี่ขิงตอนนี้ผมแน่นมากเลยพี่อิ่มมากเลยตอนเนี้ย
ยังค่ะบอลเราจะยังไม่หยุดแค่นี้ค่ะ
ฮะ
เราจะไปหยุดกันที่ครัวอาจารย์สายหยุดค่ะ
อ่ะไม่หยุดก็ไม่หยุดไปลุยต่อกันเลยพี่
ไปค่ะ วาร์ปกันแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยนะคะน้องบอล
โอ้โหพี่อาหารเต็มโต๊ะเลยอ่ะน่าทานมากเลยอ่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านครัวอาจารย์สายหยุดและหมอทรายนะคะร้านนี้นะคะโดดเด่นเรื่องของอาหารนะคะแล้วก็จานจัดจานนะคะที่เป็นการแกะสลัก
โอ
สวยงามมากเล้ยวิจิตรมากเลย
ถึงว่าหรอกพี่เมื่อกี้ผมเดินเข้ามาที่หน้าร้านผมเห็นคอนเซปต์ของร้านนะเขาบอกว่าอาหารคือศิลปะแห่งการใช้ชีวิตพี่
ว่ายังไงบ้างคะ ถูกต้องเลยค่ะน้องบอล
โอ้โหเริ่มจากเมนูไหนก่อนครับพี่
ค่ะ นี่เลยค่ะน้องบอลเป็นเมนูผัดไทยตำนานอาจารย์สายหยุดค่ะ
อันนี้คือต้นตำรับเลย
ใช่ถูกต้องรสชาติผัดไทยเนี่ยกลมกล่อมขนมจีนสำหรับชาววังค่ะน้องบอล
โอ้โหน่าทานมากพี่น่าทานมาก อ๋อมีทั้งสีน้ำยานะพี่เนาะทางนู้นน้ำยาปูน้ำยาไตปลาน้ำยาน้ำพริกแล้วก็มีแกงเขียวหวานเนื้อด้วยพี่
ใช่ ค่ะ ใช่ครบเลย
แล้วก็เครื่องเคียงอีกเพียบเลยอะแต่ว่ายังไม่ไฮไลท์นะ
ถูก
เดี๋ยวมีเมนูไฮไลท์ด้วยพี่
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ
แนะนำผมหน่อยคืออะไรครับพี่
อันนี้เป็นเมนูไฮไลท์ของฤดูร้อนเลยข้าวแช่ชาววังนะคะ
โอ้โหสุดยอดมากเลยแบบ
พอทานแล้วเรารู้สึกเย็นสดชื่นหายร้อนเลยทีเดียวในการทานข้าวแช่ในช่วงหน้าร้อนของเรา
แต่ว่าจะมีเป็นฤดูกาลใช่ไหมพี่นะ
จะมีเฉพาะฤดูร้อนนี้เท่านั้น
อ๋อ
นะคะ
โอเคครับ ผมว่าอาหารวันนี้ที่เราชิมนะพี่ขิงนะได้ความปราณีตของการจัดจาน
ใช่ใช่ค่ะสวยงาม
แล้วรสชาติก็โอ้โห
ใช่แล
แบบตำรับ้ชาววังเลยนะครับ
ว ตัวอาหารนอกจากเราอิ่มตาจากตัวความสวยงามแล้วเราอิ่มอกอิ่มใจแล้วยังอิ่มท้องด้วยอร่อยด้วยค่ะทุกท่าน
ครับ ไม่ผิดหวังจริงๆที่พี่ขิงพาผมมาร้านอาจารย์สายหยุดและคุณหมอทราย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละครับวันนี้เรามาทัวร์เชียงใหม่กันแบบอิ่มๆจุกๆกันไปแล้วสำหรับร้านอาหารที่เราคัดเลือกมาวันนี้บอกเลยว่าอร่อยคูณ2ครับสำหรับใครที่อยู่ที่เชียงใหม่หรือมีแผนจะมาเที่ยวเชียงใหม่ครับ ถ้าเห็นร้านอาหารที่มีสัญลักษณ์แม่มณีชวนชิม ให้รีบเข้าไปเลยครับพี่ขิง
ใช่ค่ะ
แม่มณีชวนชิมเขาการันตีความอร่อยแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะ และพิเศษนะคะช่วงนี้สำหรับร้านอาหารที่สนใจร่วมเป็นร้านแม่มณีชวนชิม เพื่อตอกย้ำความอร่อยพร้อมรับพรีเมียมเซตนะคะ รวมมูลค่าสูงสุดกว่า 2,000 บาทเลยนะคะ สามารถดูข้อมูลการสมัครเพิ่มเติมที่ QR code ที่ขึ้นหน้าจอหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้นะคะ มาเพิ่มโอกาสสร้างยอดขายให้มากขึ้น รับรองสิทธิพิเศษดีๆ มีอีกเพียบเลยนะคะ
สำหรับ episode ต่อไปครับ แม่มณีชวนชิมจะพาไปที่ร้านอาหารไหน ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กับช่องทางที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ วันนี้ผมและพี่ขิงขอลาไปก่อน สวัสดีครับ